แม่ชื่อแม่ศรีแต่ว่าชื่อพนิดานี่ชื่อใครเหรอคะ
ชื่อลูกค่ะ
แล้วเป็นไงมาไงแม่ศรีถึงมาเปิดร้านอย่างเงี้ยคะ
หน้าที่แม่บ้านก็เริ่มหมดแล้วอะค่ะ เพราะว่าลูกเขาก็เรียนจบกันหมดแล้ว สามีก็ทำบ่อปลา แม่ศรีก็ทำกับข้าวเป็น ก็เลยมาขายเป็นข้าวแกงร้านพนิดาปลาช่อนนะจ๊ะ
แสดงว่าวัตถุดิบที่เอามาทำกับข้าวเนี่ยก็คือมาจากบ่อของเราเองแล้วอย่างปลาช่อนเนี่ยคือถ้าเราจะเอามาทำกับข้าวให้ลูกค้ากินเนี่ยตัวหนึ่งมันต้องขนาดใหญ่แค่ไหนคะแม่
ใช่ ก็ต้องประมาณโลครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนื้อปลาจะได้เยอะไงคะ
อ๋อ แล้วอย่างเมนูที่เคยเอามาทำในร้านเนี่ยใช้ปลาเยอะที่สุดนี่คือประมาณกี่ตัวเหรอคะ
50 ถึง 100 ตัวเนี่ยจ้ะ
ต่อวัน
ใช่
และเมนูขายดีที่ลูกค้าส่วนใหญ่มาแล้วต้องกินมีอะไรบ้างอะแม่
ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน ปลาช่อนแดดเดียว แล้วก็ต้มยำเนื้อพุงไข่ของปลาช่อนเนี่ยทุกคนมาต้องสั่งเลยค่ะ แล้วเราก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวปลาช่อนด้วยอะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปลาช่อนไม่เคยได้ยินเลย
อร่อยมาก <laughs> คนมาเขายังบอกว่าโอ้กินน้ำยาปลาช่อนที่ไหนนะ
<laughs> ค่ะ
ในประเทศไทยไม่มีเหมือนร้านพนิดาเลย อร่อยค่ะ
อันนี้ขายดีสุด
ใช่ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยค่ะ
โอ้ค่ะแล้วก็จานแรกเลยค่ะร้านนี้เขาจะเป็นร้านข้าวราดแกงนะคะข้าวราดแกงเขาเนี่ยเริ่มต้นที่1อย่างราด1อย่าง45 บาทนะคะอยากได้เพิ่มก็บวกไปอย่างละ10 บาทค่ะจานนี้จะเป็นของตากล้องนะคะอะไรก็ไม่รู้อ่ะให้ตากล้องไปนะคะแต่ที่พี่ก็อยากกินมากๆเลยนะคะโอ้โหของโปรดเลยคือขนมจีนน้ำยาปลาช่อนค่ะแค่ได้กลิ่นก็แบบอร่อยแล้วล่ะค่ะนี่ รสเขาจะหวานนิดๆนะคะแล้วก็เข้มข้นด้วยตัวเครื่องพริกแกงน้ำยานะคะสัมผัสได้ถึงเนื้อปลาช่อนมากๆเลยค่ะต่อมานะคะจะเป็นทีเด็ดของร้านเขาเลยค่ะไม่กินไม่ได้ค่ะปลาช่อนแดดเดียวทอดนะคะแล้วก็ในชุดเขาจะมีน้ำยำมะม่วงมาให้ใส่พริกขี้หนูมาให้สวยๆเลยค่ะชิมเลย คือเนื้อปลาช่อนเนี่ยคือแน่นมากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวหรือกลิ่นดินใดๆเลยนะคะมาราดกินกับน้ำยำมะม่วงอ่ะมีรสเปรี้ยวเค็มเผ็ดเนี่ยลงตัวมากๆเลยค่ะต่อมาพี่ก้อยสั่งเป็นกลับมานะคะซีกนี้จะเป็นปลาเส้นสามรสนะคะซีกนี้จะเป็นปลาช่อนตกสวรรค์ค่ะเดี๋ยวมากินอันนี้ก่อนค่ะปลาเส้นสามรสสีสันเขาสวยเลยกินนิดหน่อยพอเพราะว่ามันต้องกินกับข้าวนะคะว่ารสจะเป็นยังไง รสเค็มๆหวานๆอมเปรี้ยวนิดๆนะคะหอมกลิ่นใบมะกรูดนะคะมันน่าจะเป็นส่วนก้างที่เป็นพุงหรืออะไรประมาณนี้ค่ะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปลาช่อนตกสวรรค์ค่ะชื่อแปลกดีนะมาชิมกัน คล้ายๆน้ำพริกเนะดูแล้ว คือ2อันนี้รสชาติจะคล้ายๆกันนะคะแต่ไอตัวปลาเส้นเนี่ยจะมีความกรอบกว่าตัวปลาตกสวรรค์เนี่ยจะมีความละมุนกว่าค่ะอันนี้จะเป็นต้มยำเนื้อพุงไข่ค่ะเขาจะมี2แบบนะคะคือน้ำข้นกับน้ำใสแต่พี่ก็อยากกินน้ำข้นขอกินน้ำข้นก่อนโอ้เนื้อชิ้นใหญ่จัง เนื้อปลาช่อนดีมากเลยค่ะมันมีความแน่นและมันมีความสดเลยนะคะต้มยำของเขาสี่รสครบรสเลยไม่ว่าจะหวานหรือเปรี้ยวหรือเค็มหรือเผ็ดนะคะกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ